สวัสดีครับวันนี้จะสาธิตครับผมการทำ Animation เครื่องบินใบพัดนะครับผม อย่างนี้เลยครับผมก็จะบินออกมาสวยๆอย่างนี้ฮะ ก็จะดูมีมิติครับเหมือนบินออกมาจากในหน้าจอนะครับ เราลองมาดูนะฮะ หลักๆก็คือจะมี2ชิ้นส่วนนะครับ ตัวใบพัดนะครับแล้วก็ตัวเครื่องบินที่มีปีกนะครับมีโครงก็มีล้อนะครับลองมาทำกันดูนะครับ เริ่มต้นจะมาทำตัวใบพัดก่อนนะครับผม เราก็มาแทรกครับรูปร่าง นะครับเลือกรูปร่างใบพัดนะฮะจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็ลากออกมา1อันนะครับผมปรับขนาดให้ สวยงามพอใจตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ Ctrl D ออกมานะครับ เป็น3ชิ้นนะครับ Ctrl D 3ชิ้น เสร็จแล้วเราใช้การหมุนนะครับ เนื่องจากว่า360องศานะครับถ้าแบ่งออกมาเป็น3ชิ้นก็120นะครับเราก็อันนึงเราก็ตั้งไปเลยฮะ120องศานะครับหมุนขึ้นไป อันนี้ก็ติดลบนะครับ120องศานะครับ ก็ได้ออกมาเป็น ใบพัด3ชิ้นนะครับ ที่ครบวงกลมพอดีนะครับทีนี้เราก็ต้องมาค่อยๆเอาจุด แหลมของใบพัดนะครับมาต่อกันให้พอดีนะครับ อาจจะต้องซูมเข้าไปดูนิดนึงนะครับว่าตอนนี้พอดีกันหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้ มันมีจุดแหลมๆที่เราทำออกมาไว้นะครับ ก็เป็นการ ค่อยๆขยับนะครับ จนคิดว่าโอเคน่าจะ พอดีแล้วนะครับ ทีนี้ว่ารูปทรงมันเนี่ยครับมันเป็นการโค้งๆนะฮะเราต้องมีการใส่ วงกลมอันนึงมาครอบไว้ก็คือกดชิปค้างไว้นะครับ ลากวงกลม1วงนะครับ ให้ใหญ่กว่า ตัวของ 3 อันใบพัดที่เรามีไว้ครับส่งไปไว้ด้านหลังก่อนนะครับ send to back นะครับ อันนี้ครับเราก็จะต้องค่อยๆจับวงกลมนะฮะให้ ครอบคลุมนะครับ ใบพัดตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับโอเคแล้วเราก็วงกลมเรา ไม่ใส่สีนะฮะ ไม่ใส่เส้นขอบด้วยนะครับ ส่วนใบพัดนะครับเราก็ ใส่ได้นะครับสมมติว่าเราใส่เป็นพัดสีเหลืองนะครับ เส้นขอบ อาจจะไม่เอาก็ได้นะครับ ใส่แสงเงาเล็กน้อยนะครับ shadow นะฮะ ตามความชอบใจนะฮะต้องการแสงเงาแบบไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็มาใส่วงกลมอันนึงตรงกลางนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับเป็น วงกลมที่อยู่ตรงกึ่งกลางของ ตัวใบพัดนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเส้นประสีแดงนะฮะขึ้นมานะครับ ก็ประมาณการเอาตรงนี้นะครับ สมมุติผมใส่เป็น หัวขึ้นมานะฮะ การ fill นี้ถ้าเกิดเรา fill เป็น gradient นะฮะ ให้ตรงกลางเป็นสีเข้มกว่าก็จะสวยขึ้นนะครับ ใส่แสงเงานิดนึงก็ได้นะครับผม ใส่ Shadow เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราก็ Ctrl A ครับผมเลือกทั้งหมดก็จะมีใบพัด 3 ใบนะครับ จุกตรงกลางแล้วก็วงกลมอันใหญ่ที่เราครอบไว้นะครับ แล้วเราก็ Ctrl G นะครับกรุ๊ปมันเรียบร้อยฮะเป็น 1 ชิ้นนะครับ นี่คือตัวใบพัดนะฮะเสร็จแล้วนะครับ เรามาทำค่า Animation ครับผมกด Animation นะครับ เปิดหน้าต่าง เพิ่มเป็นแบบปั่นหรือ spin นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถปรับได้ครับผมจะให้ปั่นเร็วขึ้นปั่นช้าลงนะครับ อันนี้ก็พร้อมกับก่อนหน้านะครับ ตั้งค่านะครับ Effect Option การทำซ้ำนะครับ Repeat จนกว่าจะสิ้นสุดสไลด์ นะครับเราก็ได้เป็นใบพัดนะฮะที่หมุนเร็วขึ้นนะครับ เอาละครับ นี่คือส่วนที่ 1 เสร็จแล้วนะฮะใบพัด ส่วนที่ 2 จะมาทำตัวโครงเครื่องบินนะครับ ก็ง่ายๆครับผม เราก็แทรกรูปร่างนะครับ วงกลมนะครับเข้ามา 1 อันนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับของ ที่เราสร้างไว้เห็นไหมฮะมีเครื่องหมายขึ้นมา อันนี้คือส่วนหัวครับ แล้วก็ กดนะครับ Ctrl D ก็ได้นะครับ เอามาประกบกันนะครับ ให้พอดีนะครับปึ๊บ กด Ctrl Shift ค้างไว้ลากออกมานะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เป็นด้านหลังอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ส่งไปไว้หลังสุดนะครับ send to back นะครับ อันนี้ก็ส่งไปไว้ ด้านหลังอันหนึ่งฮะคลิกคู่กันดีกว่าครับปึ๊บ send to back ก็ได้วงกลม 2 อันซ้อนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนหัวนะฮะ ก็อาจจะใส่เป็นสี เทานะฮะ หรือว่าเป็น gradient fill ก็ได้นะครับ ให้มี ความโค้งออกไปนะครับ ตัวนี้ตัวลำตัวเครื่องบินนะฮะ สมมุติมาเป็นสี แดงนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าทำ gradient ก็เป็นสีที่กระจายออกไปนะฮะ สองตัวนี้ไม่ต้องใส่ขอบนะครับปึ๊บนะฮะ เราได้นะครับผมใบพัดนะครับ แล้วก็ตัวลำตัวเครื่องบินแล้วนะครับ เราก็มาใส่ปีกนะครับ ใส่ปีก สมมติเราเลือกปีกเป็น รูปร่าง เอาง่ายๆก็ได้นะครับผมเป็น ทรงตรงๆนี้แหละนะครับ แต่ว่าเราปรับองศาเอียงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมา ให้เหมือนกับเป็นปีกนะครับ แล้วก็ Ctrl D นะครับ กลับข้างก็คือใช้วิธีการ rotate นะครับ แล้วก็ flip นะครับ ขนาดก็จะเท่ากันพอดีนะฮะ เราก็มาเลือกให้อยู่ความห่างใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับ 2 ชิ้นนี้เราก็ ส่งไปไว้ข้างหลังสุดครับ send to back นะฮะนี่ก็ซ่อนปีกไว้ด้านหลังนี้เลยนะครับ จะปรับให้บางลงหนาขึ้นก็ได้นะฮะ ลองขยับเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ใส่ปีกเป็น สีน้ำเงินก็ได้นะครับ แล้วเราก็ลองเป็นแบบ gradient นะฮะ เพื่อความ มีมิตินะครับ ประมาณนี้นะครับ เส้นขอบเราไม่เอานะครับ ได้ลำตัวนะครับ แล้วก็ใส่หน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็อยู่ข้างหน้านี้นะครับ กึ่งกลางนะครับ เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ สีเทาๆหน่อยนะครับ เส้นขอบอาจจะเป็นสีเทาเข้มนิดนึงนะครับ ใส่กรอบขึ้นมาให้หนานิดนึง Send to back เหมือนกันครับผมนะฮะ ตัวหน้าต่างสามารถที่จะ format shape นะครับ ตรง fill เนี่ยปรับความโปร่งใสได้ครับผมนะแล้วก็ปรับให้หน้าต่างมีความโปร่งใส นะครับเพื่อความสวยงามนะฮะ ขาดล้อครับผมเอาสามเหลี่ยมมานะครับ ทำเป็น แกนขึ้นมานี่ฮะ ปึ๊บ เอาแหลมๆไว้ข้างล่างนะครับ ผม copy เป็น2ชิ้นนะฮะ อันนี้เราก็ลอง จัดวางดูนะครับผม แล้วก็ใส่ ล้อเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็2อันนี้ส่งไปไว้ด้านหลังสุดครับ ใส่ ฐานล้อนะฮะ ใส่สีล้อของเราเข้าไปนะครับ เส้นขอบ ไม่มีก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ สมมติว่าเราได้แล้วนะฮะ เป็นเครื่องบินนะครับ อาจจะลำใหญ่ไปนิดนึง ผมว่า ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ Ctrl A ครับเลือกทั้งหมดนะฮะยกเว้นตัวใบพัดนะครับ แล้วก็ Ctrl G Group นะครับ ก็ได้เป็นกรุ๊ป1กรุ๊ปที่เป็นตัวเครื่องบินนะฮะ Cell Send to Back ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคราวนี้เรามี 2 ชิ้นนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เราก็เพิ่ม Animation นะครับ เป็นแบบ Twist นะครับผม เหมือนกันนะฮะ เริ่มกับก่อนหน้านะครับ ตั้งค่า ให้ทำซ้ำ จนกว่าจะสิ้นสุดสไลด์นะครับ ถ้าเขย่าเยอะเกินไปก็ให้ช้าลงหน่อยนะครับ แล้วเราลองเล่นดูนะฮะปึ๊บนี่ครับ ได้แล้วครับ เครื่องบินนะครับ บินออกมาใบพัดหมุนด้วยนะครับผมลองทำดูนะครับ